สวัสดีคุณผู้ฟังพริบตาเดียวพาหลอนทุกท่านครับ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า สื่อรักสื่อวิญญาณ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและจะชวนหลอนขนาดไหน ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังก็อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา คุณผู้ฟังส่วนใหญ่เชื่อกันว่า การครองรักกัน มันจะต้องเป็นคนเป็นกับคนเป็นเท่านั้น แต่บางครั้งไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเป็นเสมอไป ในทางกลับกัน มันอาจจะเป็นคนเป็นกับคนตายก็ได้เช่นเช่นกับเรื่องราวความหลอนของคุณทศในค่ำคืนนี้ อาจจะเป็นความบังเอิญหรือความโชคร้ายของเขาที่ต้องมาพบเจอคนรักในอดีตชาติ ตามหลอกหลอนถึงหลายครั้งหลายครา ก่อนหน้าที่เรื่องราวจะดำเนินมาถึงจุดนี้ได้ มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งในขณะตัวคุณทศนอนหลับอยู่ ก็ฝัน คุณทศเล่าความฝันของตัวเองว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาสะสวย หุ่นดี มายืนบริเวณปลายเตียง แล้วพูดว่า พี่ ไปอยู่กับฉันเถอะนะ ฉันตามพี่มานานแสนนาน กว่าจะเจอ พี่ไปอยู่กับฉันเถอะนะ จากนั้นก็หายไป คุณทศก็สะดุ้งตื่นจากความฝัน ยังมานั่งงงๆว่า เขาเป็นใคร เขามาเพื่ออะไร คุณทศก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ จนรุ่งเช้ามา คุณทศออกไปธุระข้างนอกบ้าน มีผู้ชายคนหนึ่ง ทักคุณทศมาว่า พี่พี่ มีคนตามพี่อยู่นะ เขาเป็นผู้หญิง คุณทศพูดกับน้องชายคนนั้นไปว่า น้องพี่มาคนเดียว ใครจะตามพี่มา เอ็งตาฝาดละมั้งน้อง หลังจากโดนทักก็รู้สึกเป็นกังวลใจ คุณทศเลยตัดสินใจขับรถกลับบ้าน ช่วงขณะเวลาตอนนั้น ก็มืดค่ำแล้ว ในขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่บนถนนนั้น สองข้างทาง ก็ยังมีผู้คนเดินขวักไขว่กันไปมา คุณทศมองเห็นผ่านกระจก เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนมองคุณทศมาแต่ไกลๆ พอรถแล่นเข้าไปใกล้ๆ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นได้หายไปซะแล้ว คุณทศก็คิดว่าโดนผีหลอกหรือเปล่า แต่มานึกได้คำพูดที่น้องผู้ชายคนหนึ่งทักขึ้นมา ก็มานั่งคิดทบทวนอยู่ในรถ มันน่าจะเป็นไปได้ ที่น้องชายคนนั้นเขาทักเรา จากนั้นได้ไม่นาน คุณทศก็รู้สึกว่า เหมือนมีใครมานั่งอยู่ที่เบาะหลังของรถ และเหมือนหายใจรดต้นคอด้วย แต่คุณทศก็ไม่กล้าหันหลังกลับไปดู ก็ได้แต่นั่งนิ่งๆขับรถไปเรื่อยๆ เพราะคงรู้แล้วว่าเป็นอะไร จนขับรถมาถึงที่บ้าน ก็มีแม่ของคุณทศเดินออกมารับที่หน้าบ้าน แล้วแม่คุณทศก็ทักขึ้นว่า ทศทศทำไมลูกไม่พาเขาลงมาด้วยล่ะ แม่เห็นเขานั่งอยู่ในรถน่ะ คุณทศก็รู้สึกใจแป้วขึ้นมา หลังจากที่โดนแม่ทักแบบนั้น คุณทศก็พูดบอกกับแม่ไปว่า แม่ ผมมาคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีใครมาด้วยเลย แม่คุณทศก็ตอบว่า เอ้าเหรอ แม่ก็นึกว่า ลูกมากับใคร เออเออไม่มีอะไรก็แล้วไป แม่คงตาฝาดไปเองแหละ คุณทศก็เดินเข้าบ้านไป และไปอาบน้ำและก็เข้านอน แต่ในค่ำคืนนี้มันไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันกลับคือความจริง ที่น่าสะพรึงกลัว คุณทศเล่าว่า ในขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่ มันก็เหมือนมีใคร ค่อยๆเดินมาที่เตียง ความรู้สึกนั้นคุณทศสัมผัสได้ ถึงแม้ตาจะหลับอยู่ พอคุณทศรู้สึกได้ว่าเตียงมันยุบยวบ และเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง มานอนอยู่ข้างๆกาย ก็เลยตัดสินใจเบิกตาขึ้น แล้วก็มองไปดูข้างๆตัว ก็พบว่า เจอผู้หญิงคนนั้น ซึ่งคนเดียวกันกับที่เจออยู่ข้างถนน ด้วยความกลัวและความตกใจ คุณทศเลยรีบวิ่งเข้าไปหาที่ห้องแม่ ไปขอเรียกอยู่หน้าห้องตั้งนานกว่าแม่จะลุกขึ้นมาเปิดประตูห้องได้ จากนั้น คุณทศ ก็ได้เข้าไปนอนกับแม่ จนถึงรุ่งเช้า จากนั้นคุณทศก็เล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างให้กับแม่ฟัง จนแม่ให้ความคิดเห็นว่า จะต้องไปเข้าวัดหน่อย ไปให้หลวงตาแกดูให้ ว่าลูกดวงตก หรือมีเคราะห์อะไรหรือเปล่า จากนั้น คุณทศและแม่ก็เตรียมตัวขับรถมุ่งหน้าไปที่วัด จนไปถึงวัดในที่สุด หลวงตา ก็ได้ทัก ขึ้นก่อนเลยว่า ไอ้ทศเอ็งพาใครมา หลวงตาเห็นเขาตามมานะเขาเป็นผู้หญิง เขาเป็นคนรักของเอ็งในอดีตชาติ ในอดีต เอ็งเคยไปสัญญารักกับเขาไว้ เขาเลยตาม มาจนเจอเอ็งในภพนี้ เอ็งจะต้องยกเลิกสัญญารักกับเขา และทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับเขาด้วย หลังจากนั้นหลวงตา ก็ได้ทำพิธียกเลิกสัญญารัก ให้กับคุณทศและได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นยกให้ กับวิญญาณคนรักในอดีตไป และหลังจากนั้น ก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆอีกเลย นั่นแหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังใหม่ ก็อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ